ถ้าคุณโยมกับสามีตื่นขึ้นมาแล้วลูกเราตื่นขึ้นมา ถ้าเราพูดกันด้วยหลักธรรมะเราเธอท่องพุทโธไม่ได้โธหรือยัง ลูกท่องหรือยังแล้วเลิกหรือยังพระพุทธธรรมพระสงฆ์ถามกันไปอย่างนี้มันจะมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ตื่นเช้ามาลูกก็จะไปอย่างนั้นแม่ก็จะไปอย่างนี้พ่อก็จะไปอย่างนี้อารมณ์อารมณ์พูดกันทั้งหมู่บ้านอะไรเนี่ย ทั้งบ้านอะไรเป็นเรื่องเลย ธรรมะระวังห่วงตรงนี้ยากเลยเพราะว่าตอนนี้วัยรุ่น ลูกหลานของพวกเราเนี่ย เป็นเจ้าอารมณ์เยอะ และมีหนำซ้ำผู้ใหญ่อย่างพวกเราก็เป็นเจ้าอารมณ์เยอะ และมีหนำซ้ำพระพุทธศาสนาทางพระภิกษุเองบางรูปบางท่านก็เป็นเจ้าอารมณ์อีกเยอะ มันเลยกลายเป็นมีแต่เจ้าอารมณ์แบบ ทำยังไงธรรมะระวังก็เลยจับ เรื่องของการดูจิตในจิตตานุปัสสนาครับพระเดชพระคุณครับ การทักอารมณ์ การทักอารมณ์เป็นยาไม่สอบ แล้วทำไมต้องบอกว่าทักอารมณ์ เนื่องจากว่า เมื่อมีอารมณ์ต่างๆเข้ามาเยอะเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับบัญชาให้มันอยู่กับเราได้ อารมณ์โกรธบ้างอารมณ์เกลียดบ้างมันเกิดขึ้นมา เราบังคับมันไม่ได้ อยากให้มันสงบมันก็ไม่สงบ อยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่อยากให้มันหนีก็ไม่หนีบางทีอารมณ์ต่างๆมันก็ค้างอยู่ในใจเราได้ ค้างอารมณ์ ในจิตตานุปัสสนาพระไตรปิฎกเราบอกว่าจิตมีราคะค่อยรู้ว่าจิตมีราคะจิตมีโทสะค่อยรู้ว่าจิตมีโทสะ